สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หนิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเยาวราชนั่นเองค่ะทุกคน คือวันนี้นะคะหนิงได้รับคอมเมนต์มาจากพี่คนหนึ่งนะคะ ในแอป TikTok นะคะทุกคน คือพี่เขาบอกว่าอยากให้หนิงนะคะ ลองพากย์เสียงเป็นภาษาโคราชนะคะทุกคน ก็จะบอกว่าหนิงพูดไม่ได้นะทุกคน หนิงพูดไม่ได้เลยเด้พี่น้อง เดี๋ยววันนี้นะคะ ฉันจะลองพากย์เสียงเป็นภาษาโคราชบ้านฉันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ฉันก็จะพาพวกแกนะคะ มาดูบรรยากาศเยาวราชอันนี้ค่ะทุกคน จะพาไปหาดูผู้ชาย <laughs> จนแท้ๆแกเอ้ย ไม่มีเวลาไปไหนกับเขาสักทีดอกฉันนั่นน่ะ แนวถ้าใครที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพฯเนาะ กว่าจีเลิกงานก็ค่ำแล้ว เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากออกไปไหน กลับมาก็ซื้อแกงถุงกินก็เข้าห้องแล้วก็นอนเลย นี่เด้ คันได้ออก ฉันก็ออกมาก็อย่างงี้แหละเด้ ก็หาของกิน ก็เยาวราชน่ะ เขามีของขายกระจอกกระแจกเด้แกเอ้ย แบบหลายแท้ๆ ดูถั่ว อย่างหลาย คนก็อย่างหลาย ก็นี่ก็อย่างร้อน คนก็มากเด้แกเอ้ย หม้อลง กับข้าวที่ฉันสั่งมาก็เชิงคือของเขาอยู่ดอกเด้ อร่อยของเขาอยู่ดอกเด้แกเอ้ย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจให้สาวโคราชบ้านเองเด้อ ใครที่อยู่อำเภอไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เด้อจ้า